กี่ยวหรอก
พูดได้ไหม
เออพูดได้ไหม
พูดได้ดิพูดดิ
ใช่ที่ที่คุณพูดอะว่าอะไรมีหยกมีหยกอะไรพูดได้ไหมอะ
อ๋อ อ้าวเจมไปเอาขวดนมมากินดิเร็ว
ผมเห็นพี่ถือขวดนมนี้มาตั้งแต่งานอีเวนต์สอง <laughs> ผมขอได้ไหม
เจมเจมสามขวบ
เออ
อ่า
เป็นไลออนด้วย
เอาเป็นไลออนด้วยน่ารักมาก
ฝากไว้ก่อนนะ
อ่าน่ารักจัง
อันนี้อันนี้ต้องโชว์หน่อย เจมพูด What's yours ให้ฟังหน่อย
คืออะไรคืออะไร
ที่ผมพูดให้คุณฟังไง
ฮะ
ในเอ่อสัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ
คือตอนไหนวะจำไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรถึงว่าชื่อ
ฮะ
ทำทำอะไรถึงพูด
เขาถามว่าตอนนั้นชอบ ชอบกินของหวานอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
เขาบอกถามว่า what's yours ถาม
ของหวานของผมเหรอไม่ค่อยได้
เออแบบ what's yours
ของหวานไม่ค่อยชอบกิน
ชอบกินอะไร
ชอบกิน ชอบกินผัก แต่ว่า แต่ว่าช่วงนี้ก็กินผักทุกวันเลย
เออกินผัก กินผักเป็นสวนแล้วนะเห็น
เอ่อ สวนน้ำอ๋อคลิปล่าสุดที่ไปถ่ายกับพี่ปอนกับภูวินแล้วก็พี่จุงพี่ดังใช่ได้ดูกันหรือยังครับผม
จุงดัง เป็นไงกันบ้างครับโฟร์โฟร์กรี๊ดแบบ ก่อนลงอ่ะก่อนลง
มันเสียวมันเสียว
มันมันเสี่ยว
เออ
แล้วบอกเจมส์กูรักนะ เออ แล้วบอกเจมส์กูรักนะกูแบบเออกูก็รักนะแล้วก็ลงมาดังว้าว
เออ มันมันประโยคสั่งลา
เออ แบบเออกูไปก่อนนะเพื่อน
เออ
อะไรนะครับ
เออใช่จริงได้
เอออันนี้มันเป็นแคปซูลอ่ะ
คุณไม่ยอมถอดเสื้อเขาให้ถอดเสื้อแต่มันจะได้ไม่ติด
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาบอกว่าเออน้ำหนักถึงแล้วแล้วมันเป็นเสื้อว่ายน้ำอยู่แล้วไงของผมไม่ใช่เสื้อว่ายน้ำ
เออ อ๋อ
อะไรนะ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรอะไร อาเจมส์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ฮะ
เออ
ได้ครับ
อาเจมส์ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องเพลงอะไร Love yourself
อ่ะ
Love yourself
อะไร โอ
โอ้ขอบ้คุณครับ
ย น่ารักที่สุด อ่ะเดี๋ยวมา เราขอถ่ายรูปก่อนนะครับผม